ฮัลโหล สวัสดีค่ะ AP tarot by MukMuay นะคะ งานแก้คลิปค่ะ เมื่อเช้านี้ลงไปคลิปเบามากนะคะ ทั้งงานโค้ช งานการ์ดนะคะ ต้องขออภัยจริงๆนะคะ แล้วก็ เพิ่งจะไปเช็คคลิปเมื่อกี้นะคะ ตอนที่ลงงานโค้ชไปแล้ว เพราะฉะนั้น pick a card เลยต้องมาอัดใหม่นะคะ อัดใหม่เนาะ ก็มีให้เลือกนะคะในหัวข้อ topic ว่าเขาบล็อกคุณไปทำไมนะคะ pick a card นะคะ deck ที่หนึ่งเนาะ อันนี้ Wizard นี้ deck ที่สอง Golden Girl นะคะ อันนี้ deck ที่สาม Golden Art นะคะ อืมหนึ่งสองสามเนาะ โอเคค่ะปะแต่จริงๆนะพอดีจะจำพล็อตเรื่องได้นะคะ ก็จะจะเร็วนิดนึงนะ เพราะว่าเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้น นะคะ อันนี้เป็นไปได้สองกรณีนะคะ ของคนที่เลือกเด็กแรกนะคะ ก็คือ Eight of Cups อ่า deck แรกนะคะ เอ่อ กองแรกเนี่ย คุณน่าจะดีลกับชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมนะคะ คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่ มีความ ขยันนะคะ มุ่งมั่นทำงานนะคะ เป็นคนที่มองหาความสำเร็จเป้าหมายในตัวเองนะคะ แล้วก็คนคนนี้อาจจะเป็นได้สองกรณีนะคะ กรณีแรกนะ ทำไมเขาถึงบล็อกคุณ เพราะว่า กรณีแรกนี่เขาไปทำงานนะคะ แล้วก็อยากมาสร้างครอบครัวกับคุณแหละ แต่เขาไม่ได้บอกอาจจะเป็นเนี่ยนะคะ เป็นคนต่างชาติต่างถิ่นต่างแดน อาจจะเป็น ทหารตำรวจคนในเครื่องแบบหรืออะไรก็แล้วแต่องค์กรของความมั่นคงต่างๆนะคะ เซลล์สจ๊วตนักบินนักแข่งรถ เป็นคนไทยในต่างแดนได้นะคะ Chariot นะ เป็นคนในเครื่องแบบได้ แล้วก็อาจจะเป็นคนไกลด้วยนะ แล้วก็เนี่ย กรณีแรกเคสแรกเขามีครอบครัวอยู่แล้วนะคะ เคสที่สองเขาอยากมาสร้างครอบครัวคุณยังมีความรักอยู่นะ แต่ต้องบล็อกไปก่อนเพราะว่าเขามีงานที่จะต้องทำต้องรับผิดชอบนะคะ เป็นคนที่อยากจะให้ตัวเองสร้างเนื้อสร้างตัวให้ตัวเองมีชีวิตที่มั่นคงก่อนนะคะ ถึงจะกลับมา สานสัมพันธ์หรือคิดเรื่องความรักนะคะ ตอนนี้นะเออ เนี่ย และเขาอนาคตเขาจะประสบความสำเร็จทางด้านการงาน มีความมั่นคงนะคะ Six of Six of Wands นะ แล้วเขาก็จะตัดสินใจนะ ตัดสินใจที่จะมาง้อคุณในภายหลังนะ ก็เป็นไปได้นะคะอันนี้เคสแรกนะคะ เคสที่หนึ่งนะ เออ เคสเออเคสที่สองนะคะ เคสที่หนึ่งก็คือเขามีครอบครัวอยู่แล้ว เขาเลยต้องจำเป็นต้องบอกคุณ เคสที่สองก็คือเขาขอเวลาสร้างเนื้อสร้างตัวเก็บเงินทำงานนะคะ มีความขยันอดทนก็เลยไปทำงาน แล้วก็เลยไม่ได้มา อ่ายังไม่อยากมาแบบ in love มาสานสัมพันธ์อะไรคุณตอนนี้เนาะอืม อ่า นะคะ อันนี้กล่องที่